Everybody fucking jump!
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมอยู่ในช่องปานุรดำซิ่งฮะ วันนี้พามาเยี่ยมทีมงาน ปอมลิซ้อนกับ ฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะฮะ มาขุดอยู่ที่เดียวกันเลย ส่วนรวมนะฮะมาดูเทรลเลอร์คนละเกรดเลยแหละครับ ดูคนปู่กับวัยรุ่นฮะ ตัวนี้ออกมายังไม่ถึงเดือนนะฮะประมาณ2 อาทิตย์น่ะ รถของฟาร์มบ้านนาบ้านเราอะจัดชุดใหญ่เลยครับดู ปั๊มสนามก็มีเรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็นเทรลเลอร์ของทีมงานปอมาลิซ้อนเดี๋ยวพาให้ชมนะ ร้อนมากเลยครับ เสื้อแขนยาวผมก็ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวพาชมทีละกันกันแล้วกันดู ของทีมงานปอมาลิซ้อนแต่คันนี้จะเป็นของฟาร์มนาบ้านเรานะฮะ กับ โคมัสุ PC 103 รุ่น 8 ครับ มาดูแล้วกันจัดจ้านมากเลย ฮิโนเมกาแคป210 หรือว่า 175 เทอร์โบเนาะคันนี้นี่ ดูอะ สวยงามมากเลย ดูครับ คนละเกรดเลย คุณปู่กับวัยรุ่นนี่ฮะ อายุต่างกันก็ประมาณ 10 เท่าเลย มีปั๊มสนามด้วยดีมากเลยครับ เดี๋ยวพาไปชม คันนี้ก่อนแล้วกัน โคมัสุ PC 103 รุ่น 8 นะฮะ กับโคมัสุ PC 100 ทีมงานปอมลิที่เคยเห็นกัน รถวิ่งอยู่ประมาณ ถึง 10 คันไหมไม่แน่ใจเยอะอยู่นะ มาดูทางนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยตัดเป็นอีกคลิปไปดูเจ้า PC 100หมวกไม่ได้ใส่ร้อนก็ร้อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับผม ร้อนมากเลยครับแดดนี่จัดจ้านเสื้อแขนยาวผมก็ไม่ได้ใส่ ชื่อปานุรดำซิ่งนี่ใช้ได้ไหมท่านผู้ชม คอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกัน มาดู พี่เหลืองก่อนแล้วกันครับ ร้อนมากเลย มีราวไฟข้างบนด้วยหัวเก่งเนี่ย ฝีมือนี่ใช้ได้เลยนะฮะสุดยอดเลยลอกนา ลอกไม่ลึกครับประมาณ20 เซน มาดูต่อนะพอดี อากาศร้อน ความร้อนมือถือขึ้นอ่ะถ่ายยากมากครับร้อนแบบนี้ พยายาม ให้ชมกันนะฮะ อากาศร้อนมือถือโดนแดดนี้นานนานไม่นานนะแป๊บเดียวเอง ความร้อนนี่เตือนเลย อยู่ยากนะแดดเมืองไทย เดี๋ยวผมเอาไปตัดต่อๆกันแล้วกัน เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวก็หยุด ความร้อนนี่ขึ้นรัวๆ ทีมงานรถฟาร์มบ้านนาบ้านเรานะครับผม จะเป็นฮิโน่ ซีรีส์500ประมาณ3คัน กับเทรลเลอร์ด้วย หลายคันอยู่ครับ ใส่ดินนี่พองามครับพอดีไม่เยอะครับ พอดีพอดีกำลังสวย แบตเตอรี่ต่ำอีกแล้ว แบตเตอรี่เยอะเหลือ 20% ก็อยู่ <laughs> น่าจะได้คลิปเดียวอะกับโคมัสุ PC 300 PC 100จะถ่ายได้ไหมเนี่ย เพราะแบงก็ไม่ได้เอามานะฮะ ใครที่ชมคลิปก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ช่องป่านนท์รถดำซิ่งด้วยนะครับผม มาดูปิดท้ายคันนี้แล้วกันนะ กับโคมัสุ PC 130 รุ่น 8 ร้อนไม่ร้อนแต่บอกเลยว่าไม่ โอ้มาอย่างไวเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ